บั๊กอะไรเนี่ย
อะไรวะ ทำไมอ่ะ
กดสร้างห้องไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันต้องกด play แล้วมันต้องไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ new game ไม่ใช่เหรอ host อ่ะ
มันมันมีแต่พี
เรา host มันมีคำว่า host ด้วยเนี่ยสร้างห้องได้
เนี่ย host อะกูกู host แล้วห้องเอ็กซ์
เออ
ดี เนี่ย
กี่ตัวกี่ตัวตัวใหญ่ตัวเล็ก
กูสร้างไปแล้วมันไม่เนี่ยเข้าไปแล้วโอเค เอ็กซ์ ดี ตัวตัวสองตัวตัวใหญ่
โอเคกูกดไปแล้วนะ
คือไหน
กด control กดไปแล้วกดไปแล้วมันเข้าห้องแล้วอ่ะเอ้ยนี่ไงกูมาเนี่ย ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ
ไหนวะกูยังโหลดไม่เสร็จเลย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้เนี่ย
เอ้ยสวัสดีฟุกโอ
ไอ้เหี้ยอะไร
้ <laughs> ทำไมอ่ะ
โอ้โห
เมาเมาไปเมาช้าวะ
อันนี้ต่อยต่อยต่อย
เออจม จมจมเออใช่ใช่เอ้ยเป็นไรอ่ะ
ฮ่า ฮ่าฮ่า นี่เนี่ยมันวิ่งมาไปต่อยกด
ไหน
E ต่อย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 
ไหนมันไหนมันไหนกูยังไม่เห็นมันเลยวะไหนวะ
เขาไม่เห็นจริงเหรอโอเคไปเลย
ไม่เห็นไหนเออไหนคลิกซ้ายกูเห็นมันอยู่ข้างหน้ากูในตัวเนี้ย
กดกด
เออมันวิ่งมาแล้วเนี่ย
กูต่อยมันตายไปเมื่อกี้เนี่ย
ต่อยต่อย ต่อยต่อยมันกูต่อยมันต่อยมันอืมอืม มันมันเห็นไม่เหมือนกันวะ
โอ้กดอะไร first person วะทีนี้อ๋อกด V first person ได้ด้วยกด V ไปดิ
กดอะไรอะ กดตัวไหนกดกดตัววีเหรอ
เออ
โอ้โอ้โอ้ ต่อยต่อย ต่อยต่อยมันตัวอะไรมันเห็นไม่เหมือนกันวะ อ๋อแล้วมันยังไม่ตายอ่ะ
กูไม่กดกูอยาก
ทำไมมันไม่ตายวะ
กูต่อยมันตายไปเมื่อกี้นี่
อ๋อกูแล้วกูจะกดอะไรกลับเป็น third person เหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อกด V ไงอ๋อกด F เพื่อชักดาบอืมชักดาบ
กด ผมไม่บอกกูกด F ชักดาบ
อืม อืมฟันฟันเกี่ยว
อ๋อโอเคโอ้
เกี่ยว
โอ้ตัว
โอ้ โหโห
ตัวเอาตัวตัวกูเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
โห เกมอะไรโอ้เจ้านี่
เฮ้ยเราเราแค่
อีเซโนเซ อีเกมอย่าเกมนี้มาเล่นนะ
เอาไปกดตัวบีมาไหมนะโอ้ตัว
เฮ้ยแล้วเจอที่มีสปอร์ตอีเซโนตีตี
โอ้กู กูโดนกูโดนมันไล่อยู่เนี่ย
เฮ้ยจวันตีตีไม่ต้องตี
มันสู้ยังไงวะ
โอ้ย อี คิว ไง อี คิว
อี คิว คือแล้วอี
คูณห้า
คิว อ๋อเอาเนี่ยมันตายแล้วมันตายแล้วโอ้กด E กด Q
ปังปัง เอ อกูตาย
เอามันตายได้ไงอะ
ดีสปาวเลย
กด E อ๋อกด E มันต่อยเลยตายเลยอ๋อนี่ชักดาบแล้วเนี่ยโอ้
อีเซโนเซ
เล่นร้องเพลงดิ
เอากูไหน
แล้วมึงอยู่ไหนอะเอาลมเข้าลม
เอ้า อยู่อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังเพราะกูสปาวใหม่
แล้วเราเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งไปหาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวสมมติลมเข้าเฉยเลย แม่หวัดดี
เซโนเซ ซีเอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมต่อยกูมีมีดด้วยดูกูท่าถือกูโคตรเท่เลยอยู่นะโอ้
ไหนวะ
โห
มันมีทางไปต่อปะมันมีซ้ายขวาไปทางไหนอะ
ไปทางขวาดีกว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้มันยาวอ่อนนะ
โอ้ โอ้ทางซ้ายก็มีเฮ้ยมันมีผีฟุกมันมีผีอยู่ดิ
โอ้ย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 จริงชัวร์
โอ้ตีผีเออตีผีเออตีผีเออตีผีอืม
ผีผีผี
ตีตีตีกูตีเออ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 กูตีกูตีเมาส์มันหันโคตรช้าเลย แล้วมึงตายง่ายจังวะ
โอ้โหไม่เล่นละไม่เล่น
ไอ้ฟูเล่นต่อ
มึงดูปืนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ดัมเบลหน้าเมนูยังไม่มีเลยเนี่ยมึงดู
มาดู
เอส ซี ดิ
เฮ้ยมีทางไป
ดูเอส ซี
เฮ้ยพวกมี เอ็น พี ซี มันคุยได้ มาลองเล่นด
มันออกเกมยังูไงก่อนไม่ใช่มีปุ่มออกเกม
อยู่ในเกมตลอดไปเลยเหรอ
เกมมันดักไว้ หาเล่นเกมเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องเราต้องเล่นให้มันถึงสิบห้านาทีเราแคสอยู่ไปไหนมาเล่นก่อน้
เกียร์ดีแล ว
มันยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยเพิ่งจะสามนาทีเองฟุก
โอ้ยกูไม่เล่น กูอยู่กันสิบห้าทีกูไม่เล่นเกมอื่นดีกว่า
เฮ้ยมีทางลงมาด้วยคืออะไรอะลงเฮ้ยเจอบอสมีบอสด้วย
ไหนมึงทางไหนกูยังไม่
มึงมึงมาทางขวาเรื่อยๆอะ
ขวาแล้วไปเลี้ยวทางไหนต่อมีทางแยกไง
โอ้ขวาเลยขวาสุดเลยตอนมึงจำทางแยกสองทางแยกได้ป่ะมันมีบอสด้วย
ขวาสุดแล้วมันมีทางแยกอีกอันนึงอ่ะมีพายุด้วยทางไหนอ่ะ
เอ่อไปไปลงไปทางซ้ายไปทางซ้ายอ่ะมันจะมีทางลงอยู่อ่ะเจอบอส เร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่เลย กูตายอีกแล้ว
ต้องสู้บอสแล้วนะ
กูไม่เล่นละเกม
เฮ้ยมันเพิ่งจะห้าทีพวกเราได้โปรด
กูกูยังวิ่งหามึงเจออีก
สู้กับบอส สู้กับบอสแล้วตีบอสเออเออเออเอ้า ตีบอสเออเออ
ตายอ่ะตายอ่ะ
เอาเอาบอสหายไปไหนอ่ะ
ขับรถตายอ่ะเอาเหรอออกมาออกมารับกูก่อน
เอาเอาตายเร็ว มันมันต้องลงมาข้างล่างฟูไปไหนไม่ได้ทีพีไงอ่ะฆ่าตายกัน
กี่ผิวเหี้ยละตาย
<laughs> ฆ่าไงไม่มีใครฆ่ากูฆ่าไม่ได้กูไม่เอามาตายไปแล้วนะ
มึงรู้อะไรไหมว่าสี่เอฟสี่เลยก็ได้
<laughs> เฮ้ยเร็ว
หาทางไม่เจอ
โอ้ โอ้อยู่คนเดียวเนี่ยเร็วมาลงน้ำได้ป่ะกว่าจะตายแล้วลงน้ำอ่ะ
ลองลงน้ำดิ
เอากูลงน้ำเอาเอาเลือดกูเต็มเอา
เจอทางช่องเทพมะละกา
เอากูตายเลยเอา เอาตายเฉยเลยเอาเอาจะจุดก็ตายอ๋อเราไอ้นี่ไว้ฟุกเรากดคลิกซ้ายคลิกขวารัวกันไปแล้วเราตายไปเองเว้ยเมื่อกี้กูกดรัวๆมันตายเลยเว้ย
ตายเหรอ โอเคกูอยู่ด้านขวาเนี่ย
อ๋อเนี่ยฟุกกูมาแล้วกูกลับมาเกิดจุด spawn วิ่งไปหามึง
ด้านขวาเลยเพื่อน มานี่เดี๋ยวกูพาไปเนี่ยมึงอยู่ไหนมึง
มาแล้วกูมาแล้ว กูต้องวิ่งไป <laughs> เอาพี่เฮ้ยเกมมันระบบมันดีด้วยมีระบบ first person ด้วย first person นะฟุก
เกมเกมมีเปิดเปิดสั้นของมัน
เออเกม first person สนุกกูอยู่ตรงทางแยกซ้ายขวาแล้วที่มึงบอกอ่ะ
อยู่ไหนเพื่อน ไม่เห็นมึงมาเพื่อน
อ๋อเนี่ยเจอแล้วเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยเห็นเปล่า
ออกมานี่มานี่มามานี่มานี่มานี่
ตรงไหนมีอะไรวะ
ตรงนี้มีมีที่ไปด้วย
เอาทางนั้นกูไปแล้วนี่ทางนั้นกูไปแล้ว
ถ้ามันมีตรงนี้มึงไม่ได้สังเกตเพื่อน
ตรงไหนวะไม่มี เอ็น พี ซี ด้วย เอ็น พี ซี พูดว่าอะไรอ่ะมาอ่านก่อนเปล่า Hey have you seen my friend โอ้ wonder มาอ่านนี่มาอ่านมาอ่าน
เกมอย่างนี้ต้อง ไหนดูสิ
มีเนื้อเรื่องด้วย
เอ้ ไม่ได้เห็น เอ่อ have you seen my friend Dippy นายเห็นเพื่อนของฉันไหมที่ชื่อดิปปี้อ่ะ
ใครวะ
Anyway เขาพูดว่า we gonna search for them wonder who they are อะไรวะภาษามุกเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ่อ he said he he said he was go gonna search เขาพูดกับเขาว่าจะต้องไปหาพวกเขาที่อยู่กับพวกเขาไป
<laughs> คือใครวะ
เฮีย พวกเขาที่อยู่กับพวกเขาไปไปเนี่ยเนี่ยบอลตรงเนี้ย
เขาอยู่กับเขา ไหนวะ
นี่สังเกตเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เอาไหนอะเฮ้ยเราต้องพูดเราต้องพูดสำเนียงแบบมีเสียงแบบเหมือนตัวละครเนี่ยตรงไหนวะไหนไหนไหนขอดูหน่อยดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยเหี้ยมึงกินกระทำเสียง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
โอ้ มีประตูด้วยเออเข้าไปเลยมาแล้วโอ้ ว้าว
ทางนี้คืออะไรก็ไม่รู้
โอ้ปลากลัวปะเนี่ย
ปลากลัวก็บ้าแล้วเพื่อน
ลมเข้ารัวๆเลยลมเข้าไมค์มึงรัวๆเลย
ไม่แล้ว ขอโทษเพื่อน เนี่ยเราไปไงต่อ
เอ้ยต้องลงอาจจะต้องลงไปนะ
ลงไปไหนอ่ะ
เออต้องลงไปป่ะ อ๋อกูติดเอากูติด
กูลงไปแล้ว
เอากูติด
อ้าวกูล่วง
เอากูลงไปแล้ว
กูด้วย
เอากูลงไปแล้วเนี่ยเออเออเออ
เออ
ต้องทำเสียงด้วยย่า เอากู เอา เอา เฮ้ยพวกมันมีบอสนี่หว่า มันมาลำดักใส่กูเนี่ย
กูล่วงไปแล้วมันไม่มีกูล่วงไปแล้ว
สตาร์สตาร์บัคเออมาดิบอสเหรอบอสเออเออให้กูฆ่าบอสได้บอสตายเร็ว
ข่าวตายแล้วมึง
เอาล่ะทุกคนบอกว่าผมจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า
เออมึงควรจบอีก ไม่เล่นลบทิ้งรีฟัน
มันมี มัน มันมี มันมีคนไม่อยากเล่นเอาเราไปออกเกมไปเลยไอ้เหี้ยคนนี้คนนี้
ไม่เล่นเลยลบทิ้งเนี่ย
ก็ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้
ลบจากบัญชีด้วยมันต้องมาอยู่ในเครื่อง
สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้ง
มึงยังมีคนอยากเล่นอยู่เหรอดูสภาพเกมเพื่อน โอ้ยดูสภาพเกม มึงใจเขาอยากเล่นอยู่เหรอ
ก็ชื่อเกมก็สามทีอะก็อ่านได้ในตรงนี้
มึงจะแจกชื่อเกมเขาไปเล่นอีก เออก็แต่มึงเลยกูไม่ห้ามนะกูแล้วแต่มึงเลยไอคนอยากเล่นมึงต้องว่างขนาดไหนอะเกมอย่างเงี้ย
นะครับ บ๊ายบายทุกคนลาก่อนครับเจอคลิปหน้าบายจ้า ปวดปวดท้องเลยพวกมึงเนี่ย